สะกดรอยตาม เรื่องนี้เกิดขึ้นกับชายวัยทำงานคนหนึ่งในประเทศอินเดีย เขาบอกว่าเขามีอาการประหลาดที่เขาไม่รู้ว่าคนอื่นๆเป็นกันไหม เขาเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่ง เขาเลิกงานและกำลังจะกลับบ้านจากที่ทำงาน วันนั้นเป็นคืนวันจันทร์ มีสิ่งต่างๆที่แปลกไปจากทุกวัน เขาทำงานเป็นบรรณาธิการสำหรับหนังสือพิมพ์ประจำเมืองของเขา ทำงานในกะดึกประมาณเวลา 16 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน บ้านของเขาอยู่ห่างจากที่ทำงานไม่มากนัก เขาจึงเลือกที่จะไปทำงานโดยการปั่นจักรยานไปกลับ คืนวันจันทร์นี้เขาเลิกงานประมาณตีสองและปั่นจักรยานกลับบ้าน ระหว่างทางจึงเงียบสงัดไม่มีใครเลยที่เขาจะพบเห็นได้ตลอดทั้งทาง จึงทำให้เขาเกิดอาการกลัวและขนลุกเล็กน้อย เมื่อเขาปั่นจักรยานไปตามถนนจนถึงสี่แยกตรงกลางถนน เขาก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ เธอสวมชุดเดรสสีขาวยาว ทำให้เขามองเห็นเธอได้ง่ายในช่วงเวลานั้น เมื่อเขาปั่นจักรยานเข้าไปใกล้ๆ เขาเห็นว่าเธอใช้ไม้เท้าพยุงตัวเองให้ค่อยๆเดินข้ามถนน เขาจึงเบรกจักรยานและถามเธอว่า เธอกำลังจะไปไหน หลงทางหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆใช้ไม้เท้าหันตัวเองมาหาเขา ผู้หญิงคนนั้นหันมายิ้มให้ เขาถึงกับตะลึงเมื่อเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น เพราะเธอสวยมากๆจนใช้คำว่าสวยอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ดวงตาสีเข้ม ผมยาวสลวยและดำสนิท แต่ผิวพรรณของเธอดูซีดเซียวอย่างน่าประหลาด เธอดูแขนขาเล็กบอบบางมากๆ จนต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงเดิน เขาจึงเดาว่าเธอน่าจะมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพของเธอที่ผิดปกติไป แต่ในขณะที่เธอหันมาหาเขา เขาสังเกตได้ว่าเท้าของผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ตรงหน้า รองเท้าแตะที่เธอสวมใส่มันหันผิดรูป รวมถึงเท้าของเธอด้วย โดยปกติแล้ว เท้าของคนทั่วไปจะหันไปด้านหน้า แต่เท้าของผู้หญิงคนนี้ที่สวมรองเท้าแตะอยู่ หันไปด้านหลัง มันผิดปกติจากคนทั่วๆไป ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้เขาแล้วตอบกลับมาว่า ฉันไม่ได้หลงทาง ทุกอย่างโอเคดี เสียงพูดของผู้หญิงคนนั้นดูผิดปกติจากคนทั่วไป เสียงของเธอสูงและขึ้นจมูกเหมือนกับว่ามีใครเอานิ้วมาบีบจมูกของเธอเอาไว้ เธอหันกลับไปโดยที่เธอค่อยๆเดินต่อ ท่าทางเหมือนกับหุ่นยนต์ และเริ่มมองหาป้ายบอกทางเพื่อเดินไปข้างหน้าต่อ เขารู้สึกแย่ถ้าเห็นแล้วว่าเธอมีความผิดปกติในการเดิน และยังดูเหมือนหลงทางอีก ถ้าเขาปล่อยไว้ให้เธอเดินไปคนเดียวมืดๆแบบนี้อาจเป็นอันตรายได้ เขาจึงลังเลที่จะปล่อยเธอไปคนเดียวและอยู่กลางถนนแบบนี้ แต่เขาก็ไม่อยากให้เธอมองว่าเขาเป็นผู้ชายโรคจิตที่ตื้อเธอไม่เลิก อาจจะทำให้เธอกลัวได้ เขาจึงพูดกับเธอว่า อย่างน้อยก็ให้เขาได้ช่วยให้เธอเดินพ้นจากถนนนี้ก็ได้ รถจะได้ไม่ชน เธอพูดตอบกลับมาว่า ที่นี่ไม่มีรถเลยตอนกลางคืน นั่นทำให้เขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นคนพื้นที่แถวนี้ เธออาจจะไม่ได้หลงทาง แต่เธออาจจะเป็นคนสติไม่ดี ก็เป็นไปได้ เขาจึงปล่อยผู้หญิงคนนั้นให้เดินไปตามทางของเธอ ส่วนเขาก็ปั่นจักรยานออกมา เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้าน เขาได้หันกลับไปมองเธอเล็กน้อยด้วยความเป็นห่วง ก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเธอมีท่าทางต่างๆเหมือนเดิม เขาจึงไม่ได้คิดอะไรมาก พอเขาปั่นจักรยานถึงบ้านด้วยความที่เหนื่อยจึงจอดจักรยานไว้ข้างนอก สิ่งนี้ไม่ดีนัก เพราะว่าอาจจะทำให้จักรยานเขาถูกขโมยได้ แต่ด้วยความเหนื่อยที่อยากจะนอนพัก เขาจึงไม่ได้กังวลถึงเรื่องนี้เลย เช้าตรู่ของวันอังคาร เขามีนัดกินข้าวกับเพื่อน เขาจึงตื่นเตรียมตัวและออกมาเอาจักรยานเพื่อที่จะปั่นไปร้านอาหารที่นัดเพื่อนไว้ แต่เขาสังเกตเห็นมีของบางอย่างอยู่บนเบาะรถจักรยานของเขา เขาจึงได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็เห็นว่าเป็นดอกไม้สีขาววางอยู่หลายดอก และมีกล่องข้าวสารที่ยังไม่ได้หุงเอามาวางไว้ใกล้ๆขาตั้งจักรยานของเขา แต่เขาก็ได้ปัดดอกไม้ที่เบาะจักรยานออกไปโดยที่ไม่ได้สนใจอะไร และปั่นจักรยานออกไปพบเพื่อนที่ร้านอาหารตามปกติ และช่วงบ่ายเขาก็กลับมาบ้านจอดจักรยานเสร็จเขาก็พยายามที่จะไขกุญแจประตูบ้านเข้าไป แต่ว่าดูเหมือนกับลูกบิดประตูจะพังทำให้กุญแจใช้ไม่ได้ เขาจึงได้พยายามที่จะพังประตูเข้าไป และเขาก็ทำได้สำเร็จ หลังจากนั้นเขาก็โทรตามช่างมาซ่อม เขาได้เดินเข้าไปในครัวเพื่อหยิบเครื่องดื่มมาดื่มให้หายเหนื่อย ที่บ้านหลังนี้ เขาอยู่เพียงคนเดียว แต่เมื่อเข้าไปในห้องครัวจึงพบว่านมในตู้เย็นของเขาครึ่งแกลลอนวางอยู่บนพื้น และอีกครึ่งหนึ่งโดนเทลงพื้น เขาได้ยินเสียงสวิตช์ไฟปิดเปิดเองไปมา เขาจึงได้รีบเดินไปดูที่สวิตช์ไฟ เสียงมันก็เงียบลง แต่ได้ยินเสียงอะไรแตกมาจากทางห้องครัวอีกครั้ง เขาจึงรีบวิ่งไปดู พบว่าหลอดไฟหล่นจากบนเพดานลงมาแตกอยู่กับพื้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังย่ำลงบนพื้นที่เปียกน้ำ เขาจึงรีบวิ่งไปดูที่ห้องน้ำและดูทั่วทั้งบ้านเพื่อหาผู้บุกรุก แต่ทุกอย่างก็ดูปกติไม่มีใครหรืออะไรเลย เขาจึงเดินกลับไปที่ห้องครัว แต่เขาก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่นมที่หกลงบนพื้น เขาจึงเดินสำรวจรอบๆครัว พบว่ามีเครื่องปรุงต่างๆที่เขาใช้ทำอาหารหกเลอะเทอะเต็มไปหมด อยู่ข้างๆกับเตาทำอาหารของเขา เขาจึงแปลกใจว่าถ้าหากไม่มีผู้บุกรุกแล้วใครจะเป็นคนทำ เขาไม่ได้โทรแจ้งตำรวจเพราะไม่รู้ว่าจะบอกตำรวจว่าอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาจึงทำความสะอาดเองทั้งหมดใช้เวลาสักพักหนึ่ง พอตกช่วงค่ำวันนี้ เขาไม่ได้ไปทำงานเหมือนเช่นเคย เพราะเป็นห่วงบ้าน ช่างมาซ่อมประตูให้แล้วแต่เขาก็ยังกังวลอยู่ดี จึงเอาเก้าอี้มาดันกับลูกบิดไว้ และเปิดไฟหลายดวงในบ้าน เช้าวันพุธต่อมา เขาตื่นนอนแต่เช้าและตั้งใจว่าจะทำงานในคอมพิวเตอร์ของเขา แต่เขาก็ได้รับสายจากพนักงานรักษาความปลอดภัยประจำที่ทำงานของเขา พนักงานรักษาความปลอดภัยเล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาขอพบ เธอพูดว่าปกติจะไม่เข้ามาที่บ้านของเขาจนกว่าจะถึงช่วงบ่าย เธอจึงมาหาเขาในที่ทำงาน พนักงานรักษาความปลอดภัยถามชื่อเธอว่าเธอชื่ออะไรจะได้นำชื่อเธอมาถามกับเขาถูกว่ารู้จักเธอไหม แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ทำหน้าบึ้งอารมณ์เสียและเดินออกไป หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นเดินจากไปพนักงานรักษาความปลอดภัยก็รู้สึกกลัวขนลุกขึ้นมาอย่างน่าประหลาด จึงได้โทรมาถามเขาว่ารู้จักกับผู้หญิงคนนี้ไหม เขาจึงถามพนักงานรักษาความปลอดภัยว่าผู้หญิงคนนั้นลักษณะเป็นอย่างไร พนักงานรักษาความปลอดภัยก็บอกมาว่าเธอมีผมยาว สีดำ ถือไม้เท้าด้วย เขาได้ฟังแบบนั้นคิดว่าผู้หญิงคนนั้นต้องมีอะไรผิดปกติไม่ใช่คนแน่ๆ เขากลัวถึงสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพูดว่าเข้ามาบ้านของเขาในช่วงบ่าย วันนี้เขาก็ต้องไปทำงานกะเย็นเหมือนเดิม เขาจึงตัดสินใจไปก่อนเวลาเพราะกลัวว่าจะเจอสิ่งผิดปกติในบ้านของเขาอีก เขาจึงรีบเตรียมตัวและปั่นจักรยานไปที่ทำงานและไปคุยกับพนักงานรักษาความปลอดภัย เขาเล่าเรื่องต่างๆที่เขาเจอเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ รวมถึงสิ่งที่เขาเจอในบ้านของเขาด้วย ให้พนักงานรักษาความปลอดภัยได้ฟัง คืนนี้หลังเลิกงานเขามีนัดเดทกับผู้หญิงที่เขาคุยด้วย และเขาหวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี กลับบ้านไปคงไม่มีอะไรผิดปกติอีก หลังเลิกงานเขาก็ได้ไปพบกับผู้หญิงที่เขาคุยด้วยที่บาร์แห่งหนึ่ง โดยทิ้งจักรยานไว้ที่ทำงาน และนั่งรถแท็กซี่ไปพบกับเพื่อนสาวคนนี้ของเขา หลังจากเดทกันเสร็จ เขาและเธอก็ได้กลับบ้านไปพร้อมกัน ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีไม่มีสิ่งใดผิดปกติในกิจกรรมต่างๆที่พวกเขาทำด้วยกัน จนพวกเขาง่วงนอน เขาจึงได้เช็คประตูและหน้าต่างว่าปิดสนิทเรียบร้อยดีแล้วหรือยัง เขาและเพื่อนสาวของเขาได้เข้านอนจนถึงเวลาเช้า เขาตื่นขึ้นมาได้เจอว่าเพื่อนสาวของเขาไม่ได้นอนอยู่ข้างๆบนเตียงแล้ว เขาจึงคิดว่าเพื่อนสาวของเขาได้กลับไปแล้ว เขาหิวจึงเดินลงไปว่าจะไปทำอาหารในครัว แต่ได้พบว่าเพื่อนสาวของเขาได้ลงมานอนอยู่ที่พื้นห้องครัว พร้อมกับมีอาหารสดพวกเนื้อสัตว์ต่างๆจากตู้เย็นวางอยู่รอบๆตัวของเธอบนพื้น ประตูตู้เย็นก็ยังเปิดทิ้งไว้แบบนั้น เขาคิดว่าเธอคงจะละเมอแต่มันก็แปลกมากๆ เขาจึงได้ปลุกเพื่อนสาวให้ตื่นขึ้น เพื่อนสาวของเขาตกใจว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้ เธอไม่รู้ตัวเลย เขาจึงเล่าทุกอย่างให้ฟัง และคิดว่าเพื่อนสาวของเขาละเมอ เพื่อนสาวตอบว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะเธอไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนเลย หลังจากนั้นเขาจึงเก็บกวาดห้องครัว และเพื่อนสาวของเขาก็ได้ขอตัวไปทำงาน เขากังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามีใครตามเขาอยู่ ต้องเป็นผู้หญิงคนนั้นแน่ๆ เขาจึงปรึกษากับที่บ้านของเขา พ่อแม่และป้าแนะนำให้เขาหาที่อยู่ใหม่สักพัก เขาจึงปรึกษากับเพื่อนสาวคนนี้ของเขาว่าจะไปอยู่ที่ไหนดี เธอก็เสนอว่าให้ไปอยู่ที่ห้องของเธอสักพัก เขาจึงถามกับที่บ้านของเขาว่าทุกคนเห็นด้วยไหมที่เขาจะไปพักกับเพื่อนสาวของเขาสักระยะหนึ่ง ทุกคนที่บ้านของเขาก็ได้อนุญาตและเห็นด้วย ส่วนเขาก็จะแวะเวียนมาเอาของที่บ้านนี้เป็นครั้งคราว หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เจอสิ่งผิดปกติอะไร เพราะไม่ได้มาอาศัยที่บ้านนี้เป็นประจำเหมือนเมื่อก่อนแล้ว